มานะคะน้องขิงก็ไม่รู้ว่าข้างในมันคืออะไรนะคะรู้แต่ว่ามันคือของกินเพราะว่าเมื่อกี้แม่เขียน ชื่อไลฟ์เป็นของกินน้องก็เลยรู้ว่ามันเป็นของกิน เรามาแกะกันเลยนะคะ
ไม่กลัวกรรไกรบาดน้องจัง นี่ไงเราก็ทำแบบนี้ไง
ใช่ใช่ใช่ น้องรู้แล้วน้องรู้แล้ว
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ไลฟ์ตั้งนานเลยนะคะ หรือเปล่า
ใช่
<laughs>
สวัสดีจ้าหนูหายไปนานเลย น้องน้ำขิงกับแม่ก็หายไปนานเหมือนกัน
เพราะว่าแม่ขายของ
เพราะตอนนี้แม่ขายออนไลน์อยู่นะคะ
ใช่ก็เลยไม่มีเวลา นะคะ ทำไมมันช่างแกะ
Yes, growing up now she's 9 years old.
ได้แล้วได้แล้ว
อ่ะมาดูกันมันคืออะไรมั่ง
แม่ซื้ออะไร
เดี๋ยวกลับกล้องก่อนนะคะขออนุญาตเดี๋ยวเพิ่งแม่กลับกล้องก่อน
แม่ซื้อของ นี่คืออะไรอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
น้ำอิ
อ่านสิ
นทพับ ตาม
อินทผลัม
น้องไอน้องไม่รู้สะกดยังไงอ่ะ เนี่ย
อินทผลัม
นะคะแล้วก็ มี
Date fruit juice นะคะ
อันนี้อะไรอ่ะแม่
อันนี้คือลูกฟิกซ์หรือมะเดื่อฝรั่ง
อ๋อ
อันนี้คืออะไร
อันนี้น่ากินอันนี้ก็คือ อินทผลัมไอ้นะ
อินทผลัมเหมือนกัน น้องเคยกินอันนี้ไหม
น้องไม่เคย
น้องนโมไปไหน น้องนโมไปบ้าน ย่า
ไป เล่นน้ำคลอง
อันนี้ แม่กลัวมันจะหล่นจัง
โอ้ยแกะยาก
Fruit juice yes ทำไมแกะยากจังเลยลูก
นี่นะ
ลองชิมดู
น่าจะเป็นอินทผลัมตากแห้ง อร่อย อร่อยมากเลยทุกคน น่ากินไหม กินไหม
แล้วเนี่ยลูกมะเดื่อเนี่ยมะเดื่อฝรั่งฟิกซ์ นี่เขาเรียกว่าลูกฟิกซ์นะคะ ลูกมะเดื่อ
มะเดื่อคืออะไร
มะเดื่อฝรั่งเขาบอกว่าอร่อยนะผลไม้เนี้ย
แม่ลองกินก่อน
ใครเคยกินแล้วบ้าง ใครเคยกินแล้วบ้าง
แม่กินก่อน แม่กินก่อน รสชาติเหมือนลูกชิ้นเลยอ่ะเอ้ยไม่ใช่รสชาติหน้าตามันเหมือนลูกชิ้น เลยอ่ะ
For the first time for me this fix.
มันเลย
อืม
เป็นยังไงบ้าง มันไม่ใช่ด้วยเหรอ นึกว่า cooking ทีแรก เดี๋ยวต้องถึงแล้วก่อนนะ
ก็อร่อยนะคะหวานหวาน
นี่นะคะ
ลองกินดู
อะไรขัง อืม
<laughs> เป็นไง รสชาติเหมือนอะไร
ขัง เหมือน
Buddha Bless
มันเหมือนอะไรสักอย่างแล้วจำชื่อไม่ได้
มันก็คือมันเดือฝรั่ง อืม
มันรู้สึกแข็ง มันไม่ได้
กรึบๆนะ
มันไม่ได้ว่ามันไม่อร่อยนะมันอร่อยนะแต่ว่ามันแข็ง
กินเล่นได้ไม่อ้วน
อินทผลัมหวานมากนะคะ หวานจนอยากกินน้ำแล้ว แกะยาก
กรรไกรมีไหมคะ
อุ้ย
อืม วางลูกฟิกในมือก่อน อ่ะ
นี่ค่ะ
ต้องเอาไปแช่เย็น
น้ำอินทผลัม ตอนนี้เราแช่เย็นไม่ทันไงเรามาของมาปุ๊บแล้วก็
รีวิวเลย
ใช่
อร่อยไหม ชอบเหรอ
มันหวานหวานจืดๆอะไร
อะไรหวานๆจืดๆ
ลองชิม
สดชื่นต้องแช่ตู้เย็นนะ
ใช่ เมื่อกี้น้ำขิงจะรีวิวอะโวคาโดแต่ว่าแม่ดันแบตหมดนะคะ
Thank you ค่ะเดวิด โอเค ไปก่อนนะ
แค่นี้แหละมาแค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย
มาไวไปไว